รู้เธอคงไม่มองเพราะเธอไม่เหมือนคนเดิม
คุณโบคะแขกท่านอัยการมาพบค่ะ
ก็ให้เขามาตอนเย็นสิ
เขามาพบคุณโบค่ะ
พบฉัน
ค่ะเขาบอกว่ามีเรื่องสำคัญอยากคุยกับคุณโบมาก คนที่มาเมื่อวานไงคะ
เขามากันกี่คนน่ะ
มาคนเดียวค่ะ
แน่ใจนะ
ค่ะ
ใช่คนที่ขึ้นมาคุยกับพี่แต่แน่นะ
ค่ะเขาบอกว่าเขามาคนเดียวคุณเป้ไม่ได้มาด้วยแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยค่ะ ถ้าคุณโบไม่สะดวกเดี๋ยวหนูไปบอกเขาว่าคุณโบไม่อยู่ดีไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันลงไปพบเขาเองก็ได้
สวัสดีครับคุณทุมา ผมเข้าใจทุกอย่างแล้วนะครับ ว่าทำไมคุณทุมาถึงทำเป็นไม่เคยรู้จักผมมาก่อน ผมมาวันนี้ เป้ไม่รู้ด้วยหรอกครับ ตอนนี้เขากลับกรุงเทพไปกับคู่หมั้นของเขาละ ผมมาของผมเอง เพราะอยากให้คุณรู้ว่า เป้อยากเจอคุณทำไม เผื่อบางทีทุกอย่างจะแก้ไขทันนะครับ ผมจะถ่ายทอดทุกคำพูดของเป้ให้คุณฟัง เมื่อคุณได้ยินแล้ว คุณจะตัดสินใจยังไงก็สุดแล้วแต่คุณ ผมถือว่าผมทำหน้าที่เพื่อนของเป้มาแล้วครับ
มันฟิตไปหรือเปล่าครับ
ไม่หรอกค่ะคุณประวันชุดมันเข้ารูปอะค่ะ
คุณเป้ดูดีแล้วล่ะค่ะ
คุณประวันคะเดี๋ยวยังไงดิฉันขอถ่ายรูปไปด้วยนะคะ
ครับ
คุณเนียนคะเดี๋ยวรบกวนคุณเนียนช่วยลองชุดอีกทีได้ไหมคะ พอดีดิฉันอยากจะเก็บภาพคู่ไว้ด้วยอะค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปเตรียมชุดให้นะคะ ตายไปเตรียมชุดคุณเนียนมาสิ
ขอบคุณมากนะคะที่เลือกเนียน เนียนอยากให้ถึงวันมั่นเร็วๆจังเลยค่ะ แต่งตัวสลอดสินะคะพี่ติ จะไปไหนคะเนี่ย
ไปกับพี่แต่สิ สงสัยจะพาพี่ไปฝากงานแง่เลย ทำฟอร์มขอไอเดียนึกว่าพี่รู้ไม่ทันงั้นน่ะ
ก็ดีแล้วนี่คะ
ก็พี่ยังพักไม่เต็มอิ่มเลยอ่ะ
พักนานๆเนี่ยระวังจะกลายเป็นขี้เกียจนะคะ
ก็กลัวอยู่เหมือนกันแหละ <laughs> โบ วันนี้เจ้านายเก่าเรามั่นเนี่ย
ค่ะ
ก็ดีนะ จะได้จบอย่างเป็นทางการสักทีว่าไหม
สำหรับเขามากกว่าค่ะ สำหรับโบ มันจบไปนานแล้ว
น้องสาวพี่เนี่ยเด็ดเดี่ยวที่สุดละ พี่เองยังสู้ไม่ได้เลยนะ
ลูกสาวพ่อ สวยที่สุดในโลกเลยลูก ขอกอดที
โป้ดีใจด้วยนะลูกนะ ลูกได้คนดีมาเป็นคู่ชีวิตแล้ว รักษาน้ำใจพี่เขาให้ดีนะ จะเอาแต่ใจตัวเองเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะ
ค่ะโป้
ลูกเขยโป้มาแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมได้แล้วลูกเดี๋ยวโป้จะไปดูแลความเรียบร้อยข้างล่างนะ
คุณวิ คุณจะมาทำไมให้แสลงใจ
ไม่ต้องพูดมากเลยค่ะคุณแจ้ง เหตุผลที่มาของวิก็เหมือนกับคุณนั่นแหละ
คุณจะมาจับผิดว่าที่เจ้าสาวเหมือนกันเหรอครับ
คุณนี่อะไรก็ไม่รู้
ผมจะถ่ายทอดทุกคำพูดของเป้ให้คุณฟัง เมื่อคุณได้ยินแล้ว คุณจะตัดสินใจยังไงก็สุดแล้วแต่คุณ ผมถือว่าผมทำหน้าที่เพื่อนของเป้มาแล้วครับ ถ้าแกตามคุณทุมาเจอแล้วจะยังไง จะเอาเรื่องแกแต่งงานไปขู่เขา แล้วคุกเข่าบอกให้เขาหย่ากับสามีเหรอ
ฉันจะไปกดดันเขาแบบนั้นทำไม คุณโบกำลังท้องอยู่นะ
แล้วทำไมไม่ปล่อยให้มันจบๆไปวะเป้
ก็มันยังไม่จบนะสิ ความรู้สึกฉันมันยังคาราคาซังอยู่เลย มีหลายๆเรื่องที่ฉันยังไม่เข้าใจ
แกแค่รู้ว่า เขาเลือกสามีเขาก็น่าจะพอแล้วนี่
แต่ฉันยังมีเรื่องอยากพูดกับเขา
บอกว่าแกยังรักเขาอยู่อย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่ ฉันต้องอธิบายให้เขาเข้าใจ ว่าที่ฉันแต่งงาน ไม่ใช่ว่าฉันลืมเขาไปแล้วหรือหมดรักเขาแล้ว ฉันยังรักยังห่วงใยเขาอยู่เหมือนเดิม แต่ที่ฉันแต่งงานเพราะฉันทนจมอยู่กับสภาพที่หดหู่แบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว ฉันอยากให้คุณโบเข้าใจ ไม่ว่าฉันจะโสด จะแต่งงานแล้วหรือจะเป็นอะไรก็ตาม ฉันไม่มีวันลืมเขาได้อยู่แล้ว
สิ่งที่เคยว่าหวาน มันกลับขมเกินไป เธอเบื่อแล้วใช่ไหมถึงทำฉันนั้น เธอลืมถ้อยคำสัญญา จะรักชั่วกาล